ในงานวันเกิดหลวงปู่ประสาร สิบหกนะ <coughs> มีหล่อพระด้วย หล่อรูปเหมือนท่านท่ายืนนะ หล่อท่านสององค์ เป็นท่ายืนนะสององค์ เราคงไปก่อนนะไม่เตรียมพื้นที่ เตรียมพื้นที่หล่อพระ ไปแล้วก็ไม่ค้างนาบุญแหละ ก็น่าจะสิบสี่ เดินทาง สิบห้าเขาโฮมบุญ สิบหก สิบห้านะเขาเจริญพุทธมนต์เย็น ตอนสิบหกก็จังหันเช้าเสร็จแล้วก็หล่อพระ ทอดพระป่า สำหรับเราเองก็ มีหล่อพระนะ หล่อพระรูปเหมือนองค์ท่าน นั่นแหละก็คืองานที่เรา จะต้องไปทำในวันเกิดหลวงปู่ประสาร ส่วนอื่นๆก็ผู้อื่นๆรับผิดชอบไป เราก็จะดูแต่เรื่องนี้เรื่องศาลาสุมนานุสรณ์ เรื่องหล่อรูปเหมือนของท่านเพื่อประดิษฐานในศาลาสุมนานุสรณ์ แล้วก็นำมาที่วัดของเรา ก็ สิบสี่ถ้าสิบห้าก็กระชั้นชิดไป ไปจัดเตรียมอะไรแทบไม่ทันนะ ก็สิบสี่วันอาทิตย์นะเดินทาง หลังจังหันอย่างนี้แหละนะก็ค่อยออก สิบห้าก็เขาก็โฮมบุญ มีพิธีต่างๆเจริญพุทธมนต์อะไรพวกนี้นะ ของเราก็อยู่ที่สิบหกนะหล่อรูปเหมือนขององค์องค์ท่านนะ ของเราก็อยู่ตรงรูปเหมือนขององค์ท่านนี่แหละนะ ส่วนอื่นๆหมู่คณะ ที่นั่นเขาก็ดูแลกัน นี่ช่างเขาก็ไปอยู่ที่นั่นแล้ว เรียกได้ว่า นั่งปั้นนั่งดูต่อหน้าท่านเลย เหมือนกับช่าง เสมช่างเกษมที่ไปดูหลวงปู่สนก็ไปนั่งดูหน้าองค์ท่านเลย ให้ช่างได้เห็นต่อหน้าเลยหลวงปู่ประสานก็เหมือนกัน ช่างก็ไปแต่งเอาต่อหน้าต่อตาเลย ถ้าไม่เหมือนก็อยู่ที่ช่างทำไม่เหมือนเท่านั้นแหละ เพราะท่านนั่งเป็นแบบ ให้เลยนะ อันนี้เมื่อวานเขาก็ แต่งเขาก็ตกแต่ง อันนี้เป็นงานของเราที่เรารับผิดชอบต่อองค์ท่าน คือศาลาสุมนานุสรณ์ที่กำลังทำอยู่ ในตอนนี้นะ แล้วก็ หล่อรูปเหมือนขององค์ท่าน ศาลาสุมนานุสรณ์ก็ไม่ใช่แค่ศาลาสุมนานุสรณ์อย่างเดียวนะ ยังมีกุฏิรอบๆศาลาสุมนานุสรณ์เทปืนพื้น เคลื่อนย้ายอะไรพวกนี้ก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเนี่ย ใช้จตุปัจจัยใช้เงินทั้งนั้นนะในการทำงาน <coughs> ก็หลังคาก็ใกล้แล้ว เทอีกรอบเดียวก็จบ สำหรับหลังคา <coughs> เทครั้งเดียวก็สำเร็จ เหลือแต่ไปมุงทับหลังคาปูนที่เทเท่านั้น ส่วนงานที่ว่าเราก็ผ่อนผ่อนเครื่องลงบ้าง หลังจากเครื่องนี้เร่งมาตลอดนะ เรื่องเคร่งมาเร่งเครื่องมาตลอดเลย จนมาถึงขั้นสมโภชแต่ไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีประตูหน้าต่างที่ต้องติด อกเหลาบัวบุตรหน้าพระการ แล้วก็ลงสีประตูหน้าต่าง <coughs> อันนี้แหละที่ต้องทำให้เสร็จนะนี่ก็ยังเหลือตรงจุดนี้อยู่นะ อันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ไปตกแต่ง กันกระรอกที่ ที่ร้าน กาแฟร้านปานะนั้นอยู่เมื่อวานนี้ <coughs> แล้วพวกที่ทำงานเป็นอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น ทิศวิเชียรแล้วก็วีระนะสองคนนี้ เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้เราดี ก็ เป็นทั้งเชื่อมเป็นทั้ง เป่าเหล็กตัดเหล็กนะ <coughs> เมื่อวานก็ทำงานงานกันหลวงแม่ชีก็ไปตกแต่ง เมื่อวานเราก็ไปดู ตอนนี้เราก็ยังไม่ให้คนขึ้นหอกราบหอสิมเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อย จึงต้อง ห้ามคนขึ้นอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อย อันนั้นก็ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าสมโภชแล้วนะ พิธีใหญ่สำเร็จไปแล้ว แต่ว่าเหลือนิดๆหน่อยๆ ไม่เรียบร้อยก็เลยต้องทำให้เรียบร้อยเสียก่อน ให้ตกให้แต่งเรียบร้อยดีงาม เสียก่อนนะ มีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้ายืนดูเสียก่อน ตราบใดที่ไม่มีคนเฝ้าที่หอกราบหอสิม ก็ปล่อยคนขึ้นไปไม่ได้ คือจะเข้าไปกราบเองไหว้เอง ก็ยังไม่ได้นะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ที่สิ่งที่เราสร้างเอาไว้นั้นนะ ต้องมีคนแนะนำบอกกล่าว ทีนี้แม่ชีเราก็มีเท่านี้ แล้วก็ไม่แม่ชีที่ประจำจุด ก็มีอยู่เท่านี้นะ ส่วนพระเรา ก็มีอยู่เท่านี้ ก็มีจำนวนจำกัด ฉะนั้นการที่จะปล่อยคนขึ้นไปโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่มันเยอะ ก็ยังคงทำไม่ได้ ต้องรอไปอีกเสียก่อน แต่สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ขาดอยู่ที่เราทำค้างอยู่นั่นก็ไปต่อ ไปต่องาน <coughs> ของเราให้สำเร็จ ไปทำงานของเราให้เรียบร้อย เพราะบางงานมันยัง มีค้างอยู่ เมื่อวานนี้เสาหลวงตาก็ มีการตัดเหล็กเตรียมไปทำรับท้องคาน ที่เสาอนุสาวรีย์องค์พระแม่ครูอาจารย์ อันนี้เราโฟกัสไปที่นี่นะ สามสิบมกราก็ครบรอบวันละสังขารขององค์ท่าน ตั้งแต่ปีห้าสี่ มาถึงนี่สิบสองปีแล้วมั้งเนี่ย แล้ววันที่ห้ามีนาก็ตรงกับวันพระราชทานเพลิงศพขององค์ท่าน ก็ถือว่าในขณะนี้เราทำเสาขององค์ท่าน อยู่ในเดือนวันละสังขารขององค์ท่าน และต่อไปอีกเดือนก็เป็นเดือนที่พระทานเพลิงศพขององค์ท่าน ก็เป็นโอกาสเหมาะที่เราจะได้ทำถวาย ทำเสา อนุสาวรีย์ถวายให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อันนี้เป็นงานที่เราต้องทำ ร่วมบุญบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน แต่ระยะสั้นนี้เรา ก็มีงาน ของหลวงปู่ประสานสุมโนนี่แหละ ต้องเดินทางไปที่ยโสธร ไปเตรียมงานหล่อพระ ไปเตรียมงาน วันเกิดของท่านตามสมควรนะ ที่พึงทำแต่ว่าเรานี่รับผิดชอบ ศาลาสุมนานุสรณ์ก็ต้องไปดูงานตรงนี้ด้วย แล้วก็ศาลาสุมนานุสรณ์ก็ไม่ใช่เฉพาะศาลาสุมนานุสรณ์ ก็ยังมีกุฏิ เป็นน้องดาว ต้องย้ายออกไปในที่ ที่ไม่ระเกะระกะ ในบริเวณศาลาสุมนานุสรณ์นั้น เราต้องจ้างรถเครนจ้างคนยกขนย้าย ยกย้ายไปแล้วก็ต้องไปสร้างห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำ เดิมก็ใช้ไม่ได้แล้วนะก็ต้องไปทำใหม่อีกเยอะ เทปูนที่เทออกมานั้นก็มาก เป็นเงินของศาลาสุมนานุสรณ์ทั้งนั้นเลย อันนี้ถือว่าใช้เงินไปเยอะมากแล้วนะศาลาสุมนานุสรณ์ แค่หลังคาอย่างเดียวก็ ไปหลายล้านมากแล้วนะ เพราะว่าการทำงานที่สูงการ ทำงานให้แข็งแรง จะไปเสียดายเหล็กเสียดายปูน ก็ไม่ได้นะ ต้องถูกต้องตามหลักวิศวกรรม จะต้องแข็งแรงจริงๆ อันนี้เดินทางสิบสี่ก็จังหันเสร็จก็ ออกเดินทางแล้วนะ ก็ต้องไปวัดป่าหนองไคล้ ส่วนเราคงพักที่นาบุญ วิ่งไปวิ่งมาอยู่บริเวณนั้น ไม่ไกลไม่ไกลก็สะดวก <coughs> ไปสะดวก วิ่งลัดไป แป๊บเดียวนะ <coughs> ไม่ไกล ส่วนที่วัดของเรานี่ก็งาน เมื่อวานนี้ก็เริ่มทำกันแล้ว แล้วก็สั่งแม่ชีสั่ง พวกที่อยู่หน้างานนั่นช่วยเก็บอะไรได้บ้าง จะเหล็กและเกะระกะอยู่ตรงหน้าเจดีย์ ถักไปถักมารถกลับยากก็ต้องเอาออกเป่าออก อันนี้ก็ต้องดูต้องออกแบบไหน ออกไม่ได้ก็ต้องเอาไฟไปเป่าออกขนออก เพราะระเกะระกะอยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะกลับรถอะไรก็ลำบากเดี๋ยวขูดขีด แล้วก็ก้านมะพร้าวที่แห้งแล้ว ที่เราทำในงานสวยงามแล้วในวันงาน พอผ่านวันงานไปแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บธงเก็บอะไรพวกนี้ หลายอย่างอยู่ตอนงานระดมคนมาช่วยทำช่วย มัดช่วยผูกแต่เวลาเจ็บเนี่ยของเนี่ย ถึงเวลาสร้างนี่มันก็สร้างยากอยู่นะ แต่เวลารักษานี่ยากกว่ายากกว่าสร้าง คือสร้างก็สร้างสร้างขึ้น หนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งปีอะไรอย่างงี้สำเร็จ แต่รักษานี่ตลอดไป <coughs> การรักษานี่แค่ยาว และกฎระเบียบของการขึ้นกราบหอกราบหอสิมนี่ก็มีกฎมีระเบียบ รู้สึกจะเข้มงวดอยู่นะ อันนี้ก็ต้องรอกฎระเบียบรอ ทางขึ้น รอด้านบนให้สำเร็จ เราก็ไม่ต้องรีบร้อนให้สำเร็จดีๆให้เรียบร้อย ดีๆและมีคนดูตามจุดดีๆอันนี้ก็ต้องเป็นลูกศิษย์ที่เป็นจิตอาสา ในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องดูว่าใคร ที่จะอาสามาช่วยเราดูก็มาลงชื่อไว้กันแล้วกัน เป็นผู้ที่ดูแลหอกราบหอสิมร่วมๆเพราะว่าเป็นจุดสำคัญที่จะไม่ปล่อยให้คน ขึ้นไป หมายความว่าอยากไปตอนไหนก็ไปอยากขึ้นตอนไหนก็ขึ้นนี่ก็คงไม่ได้ ตอนนี้ด้านหน้าก็ล็อกกุญแจเอาไว้อยู่ เว้นแต่จะปีนเข้าไปเท่านั้นแหละตอนนี้ และจากนี้เขาก็จะมีวิธี ป้องกันคนขึ้น โดยพลการนะ ก็ต้องมีการทำงานตรงนี้อีก เราก็มองไปแล้วว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้การทำงานของเราให้พวกเราทำเอง มันก็ประหยัด ช่วยกัน เพราะว่าจัดงานก็ไม่ใช่จัดงานได้เงินนะ จัดงานนั้นน่ะเป็นจัดงานที่ ทำบุญทำทานออกไปออกไป ทำบุญมาคนก็ทำมา แต่งานที่จัดเป็นล้านสองล้านคนทำบุญมาก็แสนสองแสน มันก็ต่างกันเยอะ กับงานที่เราทำ ดังนั้นการจัดงาน ก็ไม่ได้จัดงานหาเงินเหมือน ฝังลูกนิมิตนะ เรียกมาทำบุญเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ งานจัดแบบนี้งานเรียก นิมนต์ครูบาอาจารย์มารับของ ของแจกก็ล้วนแต่แจกฟรีน้ำดื่มน้ำกิน อาหารการกินก็ล้วนแต่แจกฟรีเสียทั้งหมดทั้งสิ้น แม้แต่เครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นตะกรุด ก็ล้วนแต่แจกฟรีทั้งนั้นไม่มี ให้บูชาเท่านั้นบาทเท่านี้บาท ไม่เหมือนกันกับงานทั่วไปตามวัดต่างๆ เพราะเราถือตามแบบพ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน พาทำ พาประพฤติปฏิบัติ เป็นงานของวัดป่า งานของกรรมฐาน งานของท่านผู้เสียสละ งานเป็นงานที่พวกเราทำบุญกัน ไม่ใช่พวกเราไปรับบุญ ปฏิคาหกคือผู้รับคือฝ่ายรับ แต่เมื่อเราทำงานอย่างนี้เราเป็นฝ่ายให้ แบ่งออกไปถวายออกไป กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านมามากน้อย ซึ่งก็เยอะอยู่นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มาเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ก็มาร่วมการร่วมงานกัน ในระดับจังหวัดในระดับประเทศก็มากัน ในระดับที่รู้กันกว้างขวางก็มากัน ก็ถือว่า งานก็ชุ่มเย็นเป็นสุข ได้รับ ได้รับรสพระธรรมไม่ใช่น้อยๆ ผู้ใดมาเห็น ด้วยตาฟังด้วยหู สัมผัสด้วยใจก็ย่อม ได้ความรับรู้ในสิ่งนี้เป็นที่แน่นอน นี่แหละก็ผ่านไปแล้วสำหรับ หอกราบหอสิมที่เราสมโภช ก็ยังเหลือที่ต้องต่อเนื่องคือคือเสา อนุสาวรีย์องค์พระแม่ครูอาจารย์ อันนี้ก็ต้นใหญ่เหลือเกิน และความสูงก็สูงไม่ใช่เล่นๆต้องมีคานมีพื้น ต้องใช้เหล็กกันเยอะแยะเลยทีเดียว อันนี้ก็มีความตั้งใจว่าช่วงเดือนมกรานี้ ก็เป็นเดือนท่านละสังขาร ผ่านไปถึงห้ามีนาก็เป็นวันพระทานเพลิงศพขององค์ท่าน ก็อยู่ใน ระยะ ที่เราทำงาน บูชาคุณขององค์ท่านพอดิบพอดี อันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องได้ช่วยกัน ในงานอื่นอย่างเช่นที่เล่าให้ฟัง มีอะไรบ้างเราก็จำได้ไม่หมด แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ที่วัดป่าหนองไคล้ สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวัน เกิดหรืออายุวัฒนมงคลของท่าน เก้าสิบสี่ แล้วมั้งหลวงปู่ประสาน ไม่ใช่น้อยๆนะ เก้าสิบสี่ อีกไม่กี่ปีก็ร้อยแล้วนะ คนอายุ เก้าสิบสี่ นี่ไม่ใช่จะมีมากนะทุกวันนี้ หลวงปู่สนก็ไล่ตามมา เก้าสิบ ดูสิ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่านก็แก่เฒ่าไปมากแล้ว ท่านอายุท่านก็เยอะไปมากแล้ว นี่เรากับท่าน ท่านกับเรา ก็อยู่ด้วยความไม่แน่นอนกับสังขารด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนกับสังขาร สังขารขันธ์ ที่เป็นภาราหาเวปัญจขันธา ภาราหาโรจปุคโล ภาราทานังทุกขังโลเจ ภารานิเคปนังสุขขัง ก็ล้วนแต่แบกธาตุแบกขันธ์ ท่านบุญที่ปฏิบัติจนปล่อยวางธาตุขันธ์ได้เท่านั้นแหละ ถึงจะเป็นสุขได้จริง อันนี้เราทั้งหลายก็เห็นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็แบกธาตุแบกขันธ์ ให้พวกเราได้ร่วมบุญบารมี ได้รับใช้ได้กตัญญูกตเวทีก็ในช่วง อีกไม่นานนักไม่ว่าท่านว่าเรา ถ้าได้ปริปโกวโยไมยังแล้ว ไหวมันก็เสื่อมไปเรื่อย สังขารมันก็เสื่อมไปเรื่อย ปริตังมะมะชีวิตัง ชีวิตมันก็น้อยลงเรื่อยๆ ปะหายาโบคามิสามิ ต่างคนก็ต่างต้องทิ้งกันไป ละกันไปห่างกันไป ไม่ว่าท่านว่าเรา ต่างคนก็ต่างไป ต่างคนก็ต่างตาย ตามเวลาของตน ที่สำคัญก็คือกตัง เม สรมัตตโน สำคัญที่ผู้ใด ทำที่พึ่งให้แก่ตนเองได้อย่างแน่นอนมั่นคง ก็คือได้ทำ มาครองใจ อันนี้สำคัญ อันนี้เราทั้งหลายก็ควรจะได้ ได้ ถวายความกตัญญูกตเวที ต่อครูบาอาจารย์ และสร้างบุญบารมีด้วยความไม่ประมาท อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังนะ จากนี้รับพรนะ <coughs> อันนี้วันวันศุกร์เหรอ วันศุกร์ วันศุกร์นี่โอ้หลายบทเลย บทต่างๆแล้วก็สวดมาเยอะแล้ว น้องก็เอานิทิงนิเทติปุริโสก็แล้วกันนะ <coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปังกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา จันโตสัมมาโร โก วินาสตุมาเต ภวันตุอันตรา โย สุขี ทีฆา ยุโก ภวะอภิวา สนิจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอ ติอายุวันโน สุขัง มาลังนิทิงนิเตติปุริโส กัมภีเรอุทกันติเย อันเดยิเยสมุบันเน อันทายเมภวิสติ ราชโตวะตุรุตัสสะโจระโตปิริสันตวา อินัสวะปโมกายาตุปิเกอปนาสุวา เอตนะทายาโลกัสมิงนิตินามานิธิยติ อาวาสุนิสิโตสันโต กัมมีเรอุทกันติเก สัมโมสัมปนาเยวะเอตัง บะกัปปติ นิทินวานานาจวติสัญญามัสสวิมุยหติ นามทาวาอัปนาเมติยังกาวาบิหรันตินัง อาไปบาวาทายทายาทางทารันตุอุปัสสโต ยาดาบุญญังกโยติสัมมเมนังวินาสติ ยาตาตาเนนะสีเลนะ เตียนมิมาตาเมนะจา นิธิสุนิอิโต ติอิติยาบุริสัสวา เย เกวา อเรอตินิสุวา มาตาริบิตริวามิอโตเสตมิปาตริ เอโสนิธิสุนิโตอาจโยอนุกามิโย อายกามณิเยโสเอตังอาดายกัจจติ อาสาธารณมันเยสัง นมโนนิธิ เออติมาติมิราปุญญานิ นิธิอนุกามิโก เอสะเนวามนุสานังสัมปกามนาโดนิธิ ยังยังเทวาทิปัตเตนติสัมปเมเตนะรปติ สุมันนตาสุสารตาสุสันดานังสุรูปตา อาทิปัจจังปริวารโรสัมปมิเตนรปติ ปาเดสารจังอิสริยังจักวันติสุขังปิยัง เยวะเมยังติเลเวสุสัมปมิเตนรปติ มานุสิกาจะสัมปติ เกจยารติ ยาจะนิมานสัมปันติสัมปมิเตนรปติ มิตาสัมมาดามากัมมาโยนิโสเจประยุญชโต เวญาเวโมติวสีมาโวสัมปมิเตนรปติ วิโมกขจายาจัสสมกบารมี ปัจเจกโมธิพุทธมุมีสัมมามินรปติ เอวังมหาธิกาเอสายาดิดังบุญญสัมปดา ตาสมาธิราปสังสันติปันดิตากตะปุญญาตันติภวะตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปเนวตา นุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักันตุสัมปเนวตา สัมมธรรมานุภาเวนัสดาโส ภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักันตุสัมปเนวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโส ติ ภวันตุเต